บ่แซ่บกะไทดอน
แซ่บกับไทดอนเออ
แซ่บกะไทดอนเออเนี่ยไทดอนบ่ายแล้วมื้อนี้
ป้าไทดอนนี่เนาะ
อืม
บ่ให้เว้าเลยแหละนี่
อืมจักหน่อย
ป้าติโตแซ่บขนาด
อบมันลงจักหน่อยได้สิเอาน้ำเดี๋ยว
อบลง ป้าติโตพี่น้องเอ้ย บ่ให้เว้าเลยเลยเนาะ
อืม
ป้า
บ่ต้องเว้าหยัง
บ่มีคำเว้าเลย
สด สดอย่างเดียว
เออ หัวปีสามหัว ไก่สองโล พวงไข่อีกพี่น้อง บ่ให้เว้าเลยสูตรแม่ตู้สมภารดอนโดนนี่
<laughs>
ไก่หยาบมาเนาะไก่ไข่ มีพวงไข่ มีตับ มีไส้ มีหมดพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไปกับไก่หยาบ เอาไก่ใส่เนาะแล้วก็หัวสิงไข่ใบมะกรูดแม่นหยังเด้ออันนี้ หอมบัวกับพริกเด้อ มักแซ่บส่ำใดก็ใส่โลดแล้วก็มาคั่วบัดนี้ เปิดไฟแล้วก็ตั้งไฟคั่วให้มันแห้งเนาะ
เออปะไว้ให้มันหอมแห้ง
อืม
อันนี้บ่ได้จังเอาลงเพราะว่ามันสิมุ่นมันสิแตก
มันสิหมุนก่อน อืมเก่งๆเออ
ใส่ปลาแดก
อันนั้นคั่วมันอันนั้นแหละเนาะมันแห้ง ใส่ปลาแดกลงไปบัดนี้ คั่วแห้งแล้วก็ใส่ปลาแดกอุ้ยพี่น้องหอมหอมหอมอย่างหอมหัวสิไข่ใบมะกรูดเนาะ
เออปิดมาแล้วก็ใส่ลง
เมื่อกี้นี่ใส่ผัว ไปเอาหัวสิงไข่ให้แน่เพิ่นละว่าแม่นพี่สังหัวสิงไข่หั่นนะ บ่ฮู้จักเด้หาคนอ้างพ่อบ่ฮู้จักหัวสิงไข่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สุกแล้วก็เอานี้ลงไป พวงไข่เนาะมันสิแตกบ่เนาะ
ค่อยเอาลงได้บ่อยากเฮ็ดเหิง
อยากเฮ็ดถึง อันนี้สูตรอันนั้นไทดอนนะนี่ ไทดอนแท้ๆนะนี่
เอาลง บ่แซ่บกะไทดอน
แซ่บกับไทดอนเออ
แซ่บกะไทดอนเออเนี่ยไทดอนบ่ายแล้วมื้อนี้
ป้าไทดอนนี่เนาะ
อืม
บ่ให้เว้าเลยแหละนี่
เทคนิคเพิ่นบ่ตัด หัวปลีบ่ซอยหัวปลีไว้เด้อ พอน้ำเดือดน้ำพดแล้วมาซอยหัวปลี
ป้าติโต แซ่บขนาด
อบมันลงจักหน่อย
ซอย
อบลง
ได้สิเอาน้ำ
หัวปลีแช่น้ำธรรมดานี่แหละปะไว้มันจั่งบ่ดำ
โอ้ยพอพดละหอมอ่อมล่อมพี่น้อง
อืมพดแล้วบ่
พดแล้วบัดนี้มาใส่หมักปีบ่
เออเออโอ้ยผัดพดปานนี้แล้วกะ
ไก่หยาบสองโลพี่น้องเอ้ยหัวปีสามหัว เพราะว่าน้ำพดแล้วก็ใส่ลงไปโลดหัวปีนี่
ใส่บ่จังซี่จังว่ามันสิเละ
มันสิเละบ่
อุ้ยปีให้น้ำบ่ฮ้อนบ่พดเอาลงบ่ทันบ่แปลงมันแหละเละ ผู้ลางคนผักปีให้เอามักนาวเอาเกลือใส่ป้าบ่เฮ็ดดอก
เละ
เฮ็ดให้มันทันจังซี่ล่ะได้
โอ้ บ่ใส่เลยเนาะ
อื้อป้ายังบ่ได้ใส่
เอออันอันอันนี้สูตรอันนั้นพี่น้องนี่นี่ไทดอนโดนเออสูตรป้าสมภารไทดอนโดนโอ้เพิ่นบ่ได้อันนั้นเลยนี่เพิ่นบ่ได้แช่น้ำหมักนาวแช่เกลือเลยเอาพี่น้องเอ้ย
ทุบลงทุบลงให้มันน้ำร้อนทั่ว
เออเดี๋ยวมันบ่ทันแล้วมันสิดำเนาะพี่น้องเอ้ยเอาแง่ลงไปยุบยุบ
อืม น้ำดำ
สูตรนี้เนาะสูตรป้าสมภารบ่แล่เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> บ่ได้ใส่มักนาวบ่ได้ใส่เกลือเด้อบ่ได้แช่
เออ อันนี้ปิดไผปิดผาบ่
เออปิดฝาแล้ว มัน
รสเนาะใส่เกลือใส่แป้งนัวไผมักแป้งนัวก็ใส่แป้งนัว เออซิมเบิ่งให้มันรสชาติแนวใดมักแนวใดเขารส
ยังบ่ทันได้ใส่ข้าวเบือ
ยังบ่ได้ใส่อ้าวเพิ่นสิอ่อมให้มันอันนั้น
ให้มักปีสุกสักก่อน
ให้บักปีมันยุบก่อนว่าซั่น
มักปีมันสุกมันอ่อนก่อนจังใส่
เนียนข้าวเบือพี่น้องเอ้ยเนียนให้มันนัวเนาะ
ตำแล้วมันดังมันสะเทือนโต๊ะตั้ง
ยุบแล้วก็ใส่ข้าวเบือลงไปพี่น้อง
ปีสุกแล้วค่ะ ข้าวเบือสุกแกงปีต้องให้มันเอาสุกเอาเปื่อยด้วยมันจังแซ่บ
มันจังนัวเนาะ นัวคักนัวแน่พี่น้องซิมอำล่ำแล้ว ป้าดูได้น้ำคือแบบอันนั้นรสบัดนี้ใส่ใบอีตู
ใส่ผักชี
ผักชีลาวใส่รส
บ่อยากใส่ก็ได้ใส่เพราะว่ามักถึงหอม ทุกอย่างมักผัก
ใส่รสใส่ลงไปรส มาเด้อพี่น้องมากิน อ่อมหัวปีใส่ไก่ใส่ไก่หยาบมาเด้อสูตรเมตู้สมพานไทยดอนโดน
ไก่ห้วยไข่ซ้ำ
โอ้ห้วยไข่ไก่แก่ไก่หยาบโอ้ยน้ำ
เอาน้ำมันมาสดเลย
เออสดหลายๆสูตรเพิ่นนี่ว่าหัวปีบ่ดำเด้อพี่น้องเด้อ